โหพี่แอนเดี๋ยวเป็นลมอีกอะ
เป็นลมหน้ามืด
อยากจะรู้ว่าอ่างอาบน้ำอันนี้งดงามสนิกอะไร
กูจะกลายร่างอยู่แล้ว
ไม่อยากให้ลูกเห็นอาย
หนูก็ไม่รู้นะเว้ยพี่ว่าหนูใช้งานน้องหนักหรือยังไงเว้ย แต่คน
วันนี้มาถ่าย Sitcom ของบุญถาวรตรวจ เอ ที เค ก็สี่ชั่วโมงแล้ว <laughs> เพื่อความปลอดภัย
ตอนนี้เจ็ดโมง พี่เป็นไรมาวะอ๋อ เขาบอกแค่ว่าบอสเข้าห้องน้ำนะจะให้แต่งตัวแล้วบอก รายงานอยู่ข้างบนยังรายงาน <laughs> เดี๋ยวต้องต้องไปหาข้าวให้กินก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเช้าแล้วหิวไม่ได้วันนี้ถ่ายหก อี พี นักแสดงหลัก หนักสุดเมื่อวานเป็นลมด้วยไปถ่ายงานที่นครนายกเป็นลมรอดูวันนี้ทุกคนรอดูรอดูรอดู
พี่เบสครับ
นี่อะไร เช้าเช้านี้ต้องการอะไรอ่ะเช้าเช้านี้ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการอะไรครับผมก็นี่เป็นกองถ่าย Sitcom ฮะชื่อเรื่องว่าบุญฮาถาวรได้รับเกียรติจากดาราเยอะมากเลยที่ให้ความอนุเคราะห์เราต้องเรียกว่าอนุเคราะห์นะเพราะว่าเป็นงานตบไหล่เล็กๆเป็นงานแบบมือไม้อ่อนหน่อยๆอะไรเงี้ยมันมีตรงนั้นอยู่ใช่ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า น้องวาน้องวาอะไร เพราะว่าวันนี้ทีมถ่ายทำของเรานี่คือแบบ ไม่ธรรมดาเก่ง เป็นตัวแทนของบุญถาวรเป็นพนักงานขายที่เลิศที่สุดในบุญถาวรเพราะเป็น ตุ๊ดเด็ก อันนี้จะจิกเข้าไปในสมองเลยปะ
เดี๋ยวเล่นใหญ่แล้วมันไม่อยู่ไง
เดี๋ยวบุญถาพาช็อปค่ะ สิได้ทำหยอดปังๆเลย
นี่นะคะข้าว
ทำงานแข่งกับเวลาครับ
ไปจ้า
ขอให้โชคดี
เออที่ตก หิว
กว่าจะได้หนึ่งตอนฮาๆเนี่ยนะ
อืมต้องหิวไปเท่าไหร่อ่ะ โอเคพร้อม
สวัสดีครับ วันนี้ คงจะต้องมาที่บุญถาวร
รับบทบาทเป็น
เป็นน่าจะเป็นลูกค้าครับ ลูกค้ามาดูของอยากได้สักสี่ห้าตัวฮะที่บ้าน
อันนี้ปกติแสนห้าเก้าค่ะ ตอนนี้เหลือ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแต่ตอนนี้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เหลือแปดหมื่นห้าค่ะ เอากี่ตัวดีคะ
เดี๋ยวไปดูตรงนู้น ก็จะมีน้ำอุ่น
มีแบบว่าที่ชาร์จมือถือด้วย
ใช่ใช่
อันนี้เขาเปิดให้ลองนะครับนะลองลองได้ครับ
ลองลงไปเลยเหรอ
หรือว่าน้าจะว่ายน้ำครับ
โอ้ยกำลังสวัสดีนะ อยากจะรู้ว่าอ่างอาบน้ำอันนี้งดงาม สนิทกะไหล อยากจะรู้ราคา ว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยมันก็ลองไปเรื่อยมันโดนได้
มองเห็นนะครับนะ
เห็นไหมครับ
นี่ฮะนะผมมีวิธีขยายครับอันนี้อันนี้ตัวเล็กใช่ไหม
อ่า
นี่ฮะขยาย
โอ้ ฝ้าใหญ่
ขอโทษ
เดี๋ยวยัง
ซื้ออย่างเดียวไม่ได้
เดินให้เป็นผู้หญิงเลยสิ
ก็เป็น พนักงานขาย แต่ว่าแต่งตัวให้มัน in trend อะไรอย่างเงี้ยมั้ง ไม่อยากให้ลูกเห็นอาย เห็นว่าคุณพ่อน่าจะสร้างรู้ พี่วอน คอนแล้วนี่ นิ้วไม่คอน นี่จะต้องกลับไปเท้าเอวอย่างนี้แล้วนี่ เรื่องนี้เราจะรู้แค่สองคน พี่ไม่บอกใคร
อย่าบอกใครนะ
พี่ไม่บอกใคร พี่บอกว่าพี่ทำเลอะเอง พี่รีบทา
แต่พอไปถึงปุ๊บ
iPAN มึงดูนี่เนี่ย อ๋อลูกไม่ได้หรอกไม่เห็นหรอก
แล้วค่ะไปเลยค่ะ
ชั่นที่นครนายกของไอ้เนี่ยนางนาค
เอาเรื่องไหม
มาซีนแรกฟันดาบแล้วไอ้เหี้ยคิวบูคิวเหี้ย หอบจะแดกตายหน้ามืด
ไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่เคยดิ
ไม่ใช่หรอกถ้าเกิดหนูรู้จะเข้าคิวนั่นวิ่งวอร์มเลย
โอ้โหมันไม่เคยอ่ะ
กลับมาปวดไหม
ปวดดิแล้วคือแบบว่าเหมือนหายใจมัน อยู่เงี้ยหน้าซีดหน้า
พวกเรามันไม่ใช่สายนี้อยู่แล้วอ่ะ
แล้วดูดิโหรูปร่างจะไป action เด็กจีป้า
ไปเจอก่อนเจอกัน
ครับสวัสดีครับ
เจอก่อนเจอก่อนเจอก่อนนะ
สนุกครับ เขามีสาระ
บุญฮาถาวร
บุญฮาถาวรครับ
นี่ไม่น่าเชื่อนะว่าเป็นลูกสาวเนี่ยนี่ถ้าไปเดินที่อื่นนี่คิดว่าเลี้ยงเด็กนะเนี่ย
ลูกสาว
ลูกสาว
เออพามาซื้อของเพราะว่าของที่นี่เขามีคุณภาพไง
ครับ
อะไรนะคะ ชายกลาง ลูกค้าเข้า จะเป็นไปได้ยังไงคะ ที่นี่ คือบ้าน ทรายทองที่เป็นของพจน์โดยแท้จริงจะมีลูกค้าเข้ามาได้ยังไงคะ อะไรนะคะหญิงเล็กอย่ามาชี้หน้าพจน์อย่างนี้นะคะพจน์ไม่ยอมหม่อมแม่ดูดูหญิงเล็กทำสิคะ พี่ชายกลางพจน์ไม่ยอมเลยค่ะ
คนเดียวเลยจ่ายคนเดียวเลย แต่ก็ ฉากเนี้ยเล่นทุกคน นั่งสบายมากเลย
โอนหรือแบบบัตร
เดี๋ยวไปเก็บ ดี เอส ค่ะ
บอกเขาหน่อย เขามีปรับด้วยไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวให้มันถลายตัวลงไปนะ
เปลี่ยนร่างอีกแล้วเป็นใครนักหนาก็ไม่รู้ ไม่รู้แบบ คือเป็นคนเดียวอะเล่นคนเดียวแต่ว่าหลายคนไง เออเล่นเป็นหลาย character เป็นคุณนายอันนี้เป็นเป็นคุณนายตอนนอนแล้วเดี๋ยวมีแบบเป็นคุณผู้ชายตอนทำงานแล้วก็ตอนนอนหลากหลาย
พรุ่งนี้ทำงานอีกปะเนี่ย
หมดแล้วทำ
เชี่ยจริงปะเนี่ยเช้าอ่ะ โอ้โหพี่แมนเดี๋ยวเป็นลมอีกอะ
เป็นลมหน้ามืด
เป็นลมแบบไหนแบบหลับไปเลยไหมหรือว่าแค่เวียนเวียนหัวแบบ
หน้ามืดหน้ามืดหน้ามืดได้หนู
ไปครับตัดเลย
นอกจากหน้าเราก็ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าเราเลยยอกอะยอก กูจะกลายร่างอยู่แล้วไม่ยอมคัดอะไรกันสักที
เขาสนุกเขา
นี่ก็ขำไม่รู้เวลาเวลานะ
ไม่ยังไม่คัดเลย
โอ้เมื่อยหน้ามาก
มีสัมภาษณ์พี่ชอบ้างยังไปหนูพาไป นี่ทีมนี้ทุกคนวันนี้พี่ชอขำอย่างเดียว
ตอนนี้ฮาอย่างเดียวเลยสบายมากตาเตอแดง
คุมกับ
หก อี พี หลังที่มีเล็งไว้อยากได้ประมาณไหนไหม
ก็ประมาณมีระเบิดปั้มปุ้งปั้ง
ต้องขนาดนั้นแล้วแหละ
เพราะว่าโอ้ว่าหก อี พี แรกเล่นไปหนักเยี่ยมสนุกแล้วนักแสดงเก่งมากทีมงานโคตรอึดก็รอเดี๋ยวรอดูในนะฮะ
เขิน
หกฉากครับจานเฮ้ยไม่ใช่ เขินเขินเขิน
อันนี้เรื่องอะไรครับพี่
บุญหาถาวรเออบุญหาถาวรเน่เน่เลื่อนเลื่อนเขียนบทนี่ thank you สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้สายวัยรุ่นแท้
สุดยอดเอาตรงนี้เลยครับ
หนูก็ไม่รู้นะเว้ยพี่ว่าหนูใช้งานน้องหนักหรือยังไงเว้ย มันมี <laughs> โย่ซีนสุดท้ายแล้วโย่ แต่ละคนแม่งหามุมหามุม ไอ้พวกนี้มันหามุมเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเป็น report หัวหน้าให้หมดเลยโย่ ทำไมตาเราดูลอยๆแล้ววะ เอาเว้ย ตอนนี้คือคลิปว่าอะไรก็ behind the scene ใน behind the scene ปิดแล้วแล้วเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งอื่นใด
พี่พี่น้องๆทีมงาน
ยังมีคิวหน้าอีกนะทุกคนมันมีสองคิวมีคิวหน้าอีกนะซึ่งคิวหน้ามารอลุ้นกันเลยค่ะ
คิวหน้ามีใครอีกไม่รู้นะ
รอติดตาม
มีแล้วใช่ไหมมี list แล้วนะ
มี list มี list มี list อะรอดูพี่ไม่บอกหรอกรอดูรอดู
อ่า